รุ่นที่2นะครับก็จะเป็นรุ่น BV25BL นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นระบบเกียร์บล็อกล้วนๆเลยนะครับปรับตั้งโดยผ่านคันโยก ปรับได้ทั้งหมด6ระดับนะครับ ปรับได้ค่าความเร็วทั้งหมด6ระดับ ในส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตารางการกลึงเกลียวนะครับเกลียวนิ้วเกลียวเมน นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่ม Emergency ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับหลังจากที่เรากดสตาร์ทแล้วนะครับเครื่องทำงานแล้วนะครับ ผมลืมแจ้ง นะครับตัวนี้เรากำลังใช้ความเร็วรอบอยู่550นะครับ ในส่วนของหัวจับก็เป็นขนาด5นิ้วรูผ่านก็26มิลเช่นกันครับ เป็นรุ่น Heavy นะครับรุ่นกลางขึ้นมาใช้งานหนักขึ้น เดี๋ยวเราจะมาลองเดิน feed อัตโนมัติดูนะครับตัวนี้เดินได้เฉพาะกลึงปอกนะครับปาดหน้าใช้มือหมุนนะครับ ก็ สับคันโยกลงนะครับมีแค่คันโยกเดียว สับคันโยกลงตัวเดิน feed auto เดิน feed กลึงปอกนะครับก็จะทำงานทันทีนะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับเครื่องนี้สับลงก็ทำงาน สับขึ้นก็หยุดทำงานครับมีแค่คันโยกเดียว นะครับนี่ถ้าเราสับขึ้น เดิน feed auto ก็จะหยุดทำงาน ตัวป้อมมีดนะครับป้อมมีดใหญ่เช่นเดิมนะครับตัวนี้อัปเดตขึ้นแล้วป้อมมีดใหญ่ ใช้12มิลได้ใช้16มิลได้นะครับหาเม็ดง่าย นะครับใช้ป้อมมีด standard แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ส่วนตัว ศูนย์ท้ายนะครับศูนย์ท้ายก็เป็นแบบ cam เดี๋ยวเรามาสรุปภาพโดยรวมนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น BV25BL นะครับหัวจับ5นิ้วสวิงได้250มิลรูผ่าน26มิลกลึงงานยาวได้750นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่เครื่องละ 50,000 บาทนะครับ ตัวฐานนะครับอยู่ที่ราคา 5,000 บาทรวมกันเป็น 55,000 บาทนะครับในส่วนของแถมนะครับมีกล่องเครื่องมือมีคู่มือการใช้งานนะครับมีชุดเกียร์ นะครับแล้วก็มีชุดประแจนะครับ เวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์นะครับอย่างดี1ตัว ต่อมานะครับเป็นฟันกลับของหัวจับ5นิ้ว1ชุดนะครับ ศูนย์ตาย2ตัวนะครับ MT2 MT4 ศูนย์เป็นอีก1ตัวนะครับตัวใหญ่แล้วก็มีชุดหัวจับดอกสว่านให้อีก1ชุดตัวทีชักนะครับ รวมถึงกุญแจตู้เก็บของนะครับ รุ่นนี้นะครับ BV25BL ใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทักเข้ามาได้เลย